นอนพี่การทักทายมาแล้ว สวัสดีครับสองสาวเมื่อวานมีแม่ค้าน้องใหม่มาโหเหงาเลยไม่รู้จักใช่ไหมล่ะเมื่อวานเป็นแม่ค้าใหม่ของเรานะคะ ก็คือพี่กากาแล้วก็น้องดีไซน์นั่นเองเนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีกหลายคนที่ให้ทุกคนมาแบบ เวียนเขาเรียกอะไรล่ะหมุนเวียนเปลี่ยนหน้าใช่จะได้ไม่เบื่อไงบางทีเจอแม่ค้าหน้าซ้ำก็ไม่มีกำลังใจในการ
เวียน ถูกต้อง เบื่อแล้วอืม
F ของ ถูกต้องใช่แล้วน้องว่านแอบแซบนะครับวันนี้อ๋อพยายามจะไม่แซบอยู่ค่ะ
คือมันเป็นความแซ่บที่อยู่ในตัวไงเออ
ถูกอ๋อมันมาจาก inner ใช่ไหมล่ะ
มันมาจาก inner ถูกต้อง
โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
ใช่อยู่ที่
พี่จิราพรแบบสวยแบบละลาย โอ้โห ขอบคุณนะคะ เขินเลย
<laughs>
สวยแบบละลายเลย แต่วันนี้อากาศก็ร้อนแบบละลายจริงๆนะ
ละลายไปเลย ว่าร้อนเหรอตอนนี้พี่ขนลุกไปหมดแล้ว
ร้อนไม่จะบอกว่าวันนี้ตอนแรกไปถ่ายงานที่ธันเดอร์โดมใช่แล้วคืออันเนี้ยเปียกแบบ
อ๋อช่วงกลางวันใช่ไหม ไม่เป็นแจ็คเก็ตหนัง
ทุ่ม มันเป็นแจ็คเก็ตหนังก็คือมาถึงเอาไดร์เป่า
อืม
ให้น้องแห้งนะ เพราะว่าอากาศร้อนมากนะทุกคน
อ่า
โอเค เขาบอกว่าพี่จิราพรบอกว่าเซ็กซี่แบบเบาๆอะไรวันนี้มีแต่คนแซวว่านอีกแล้ว
อ่ะ อ่า เพราะว่านมาเซ็กซี่อีกแล้วแต่ปกติว่านจะมาเซ็กซี่แบบด้านหลัง
อ๋อโอเค ใช่ วันนี้ด้านหลังเรียบร้อยไง
อ่าวันนี้ก็เลยเซ็กซี่แบบด้านหน้า
ก็มาข้างหน้า <laughs> ถูกต้อง เดี๋ยวคนเบื่อ เดี๋ยวคนเบื่อ
ก็เลยก็ต้องแบบว่าผัดความเซ็กซี่ออกไปบ้างใช่ไหม
ถูกต้องใช่แล้วค่ะ โอเค ทุกคนค่ะ วันนี้จะบอกว่าเรามีเกมมาให้ทุกคนเล่นด้วยนะ
อืม
อ๋ออีกแล้วเขาบอกพี่ว่านคนสวยเซ็กซี่นิดๆทำไมวันนี้มีแต่คนแซวดิฉันนะ
วันนี้ไม่วันนี้เธอเซ็กซี่มาก
ไม่แต่วันอื่นก็เซ็กซี่หรือเปล่า หรือวันนี้มันเป็นพิเศษ
เป็นพิเศษ
อ๋อเป็นพิเศษ
ใช
โอเค
่
ได้เลย แล้วดีไหมล่ะ
ดีไหมถามเลยถามทุกคนเลยดีไหม
ถามทุกคน <laughs> ถามทุกคนก่อนดีหรือเปล่านะคะ โอเค